สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเซลล์หนูเล็กนะคะ เช่นเดิมที่channel นี้เลยนะคะ ช่องรถมือ2 by เซลล์หนูเล็กไงนะคะ กับที่นี่ที่เดิมเลยค่ะสำนักงานใหญ่เพชรยนต์สาขา1นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะคะ กรุงเทพมหานครของเรานี่เองสำหรับวันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าเอาใจสาวกอัลติสมากๆนะคะ ตามคำเรียกร้องเลยค่ะ กับรถเก๋งขนาดกลางนะคะ มาพร้อมกับสมรรถนะการขับขี่ที่ดีเยี่ยมที่สำคัญนะคะ ศูนย์ซ่อมของ Toyota เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยมีทั่วประเทศอย่างแน่นอนนะคะ เรื่องนี้สำหรับคันนี้นะคะ เราสงวนราคานะคะ เปิดอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนตัวไมล์นะคะอยู่ที่ 170,000 ต้นๆนะคะสำหรับ Toyota Altis 1.6G 2015 คันนี้ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปชมการรีวิวเลยนะ ว่าจะสวยถูกใจลูกค้าท่านไหนบ้างหรือเปล่านะคะ สำหรับคันนี้นะคะเขายังเป็นโฉมเดิมอยู่นะคะ จะเป็นโฉมเหมือนปี 2014 นะคะ ไฟคู่หน้าเนี่ยจะเป็นไฟแบบ multi-reflector นะคะ ด้านในเนี่ยจะเป็นสีดำรมควันนะคะ ดูเท่เลยทีเดียวสำหรับตัวดวงไฟของเขานะคะ กระจังหน้าเนี่ยจะมีตัวโครเมียมนะคะพาดเป็น พาด3ชั้นด้วยกันนะคะ ด้านหน้ามีตัวโลโก้นะคะโตโยต้าอยู่ตรงกลางนะคะ ทะเบียนได้ไปเป็น 4กไก่พสำเภา6560 นะคะคันนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ มาต่อกันที่ล้อนะคะล้อเจ้าอัลติสคันนี้นะคะ จะเป็นล้อแม็กขอบ 16 นะคะ มีน็อต 5 รูนะคะ คันนี้รหัสยางจะเป็น 205/55R16 นะคะ จะเป็นยางสัปดาห์ที่ 34 ปี 20 นะคะสำหรับยาง ยังวิ่งได้อีกยาวๆเหลือๆเลยนะคะ ซุ้มล้อตัวโช้คนะคะ เดิมๆแท้ๆมาจากโรงงานแน่นอนนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนอย่างใดนะคะ ซูมให้ดูใกล้ๆ มีเป็นโลโก้เครื่องของเขาอยู่นะคะ เจ้า VVTi กระจกสีเดียวกันกับบอดี้นะคะ มีไฟกระพริบติดข้างมาให้เรียบร้อยนะคะ มือจับนะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ มีโครเมียมนะคะ ตกแต่งตรงขอบกระจกด้วยเป็นเส้นยาวๆนะ คันนี้นะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการจอดตากแดดแต่อย่างใดนะคะ เย็นสบายแน่นอน ตัวกระจกนะคะเป็นกระจกแท้ๆเดิมๆนะคะ มาจากโรงงานนะคะ การันตีได้เลยนะคะ รถคันนี้ไม่เคยโดนชนหนักพลิกคว่ำตีลังกาแต่อย่างใดนะคะ เดิมๆแท้ๆมาจากโรงงานเลย มาที่ด้านหลังนะคะ ไฟท้าย ทรงเรียวๆเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ เป็นไฟแบบ LED เสริมด้วยตัวโครเมียมนะคะ ตกแต่งอยู่ด้านท้ายด้วย โลโก้ Corolla Altis นะคะ โลโก้ตัวเครื่องยังคงอยู่ชัดเจนนะคะ ไม่ตกไม่หล่นนะ อันนี้มีเซ็นเซอร์มาให้นะคะ 4 จุดด้วยด้านหลัง มาพร้อมกับไฟเบรกไฟทับทิมนะคะ2 คู่ ให้ดูกันรอบๆคันนะคะ ในส่วนของความสวยงามนะคะของคันนี้ ยางนะคะเป็นยางปี 2020 เหมือนกันทั้ง 4 เส้นนะคะ อันนี้ ให้ดูตัวกระจกนะคะ กระจกทั้ง 4 บานนะคะ เป็นกระจกเดิมๆแท้ๆมาจากโรงงาน ไม่เคยโดนถอดโดนแงะโดนเปลี่ยนแต่อย่างใดนะคะ ต่อกันที่ภายในบ้างนะคะ ภายในเริ่มต้นจากแผงประตูเลยนะคะ เราซูมให้ดูน็อตกันเลยนะคะ หัวน็อตตัวน็อตเป็นตัวเดิมแท้ๆมาจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยขันรอยไขใดๆนะคะ ตัวขอบย่างแน่นๆกันเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์คยังคงอยู่เหมือนเดิม ลำโพงฝั่งคนขับนะคะ แผงประตูด้านในเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตกแต่งคาดมาด้วยสีเบจนะคะ ตัวเลื่อนกระจกล็อกกระจกมีมาให้ปกติเลยนะคะ ที่วางแก้วเนาะ ในส่วนของด้านใน ตัวปรับกระจกไฟฟ้านะคะ อยู่ด้านนี้
พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ จะมีปุ่มสำหรับเพิ่มเสียงลดเสียงให้นะคะ โหมดปิดเสียงอยู่ตรงนี้มาพร้อมกับแอร์แบ็กนะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยหนังสีดำหุ้มอยู่นะคะ ตัดขอบด้วยด้ายสีขาวหลบอยู่ด้านในนี้นะคะ หน้าจอแสดงผลแสดงกิโลเมตรนะคะ
ส่วนเครื่องเล่นนะคะ ก็จะสามารถเล่นได้เป็นในส่วนของตัว CD นะคะ FM AM นะคะ MP3 อันนี้เขาตกแต่งมาด้วยตัวแคปล่าสีน้ำตาลด้วยนะคะ แล้วก็ขอบๆเนี่ยก็จะมีโครเมียมตกแต่งด้วยนะ สวยงามค่ะ ถือว่าเป็นการตกแต่งที่ดูสะดุดตานะคะ ตัวคอนโซลเนี่ยจะมีสีเบจตัดมาด้วยนะคะ อยู่ตรงเป็นแผงยาวเลยตรงนี้ ด้านบนคอนโซลเป็นสีดำ แอร์ปรับได้ 4 ระดับนะคะ เป็นแบบ manual อยู่เนาะตัวนี้ ก็จะมี ที่เปิดสำหรับจุดบุหรี่นะคะ รุ่นนี้ยังเป็นที่เปิดสำหรับจุดบุหรี่อยู่ เกียร์เป็นแบบออโต้นะคะ แบบขั้นบันไดนะคะนะมีช่องสำหรับใส่แก้วนะคะ 2 ช่อง ที่พักแขนสีเบจนะคะ เปิดมามีช่องสำหรับเก็บของอยู่นะคะ กว้างขวาง กล่องเก็บเอกสารนะคะ ตัว ที่กันแสงนะคะ มีกระจกให้นะ แล้วก็มีไฟอยู่ด้านบน อันนี้ต้องเปิดเองนะคะ ไฟไม่อัตโนมัตินะ เปิดปิดได้ปกตินะคะ ตรงนี้ ไฟห้องหน้านะคะ 2 ดวง ไฟฝั่งผู้โดยสารนะคะ เปิดปิดเอง เปิดได้ปกตินะคะ โดยรวมนะคะถือว่ารถคันนี้นี่ ครบครันอยู่ค่ะ สำหรับราคาแล้วก็สำหรับตัวปีนะคะถือว่าเป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งเลยนะคะ ด้านหลังผู้โดยสารนั่งได้ 2-3 ท่านนะคะไม่เบียดเสียดนะนั่งกันได้แบบสบายๆเลย เหมาะกับการเป็นรถครอบครัวนะคะเดินทางต่างจังหวัดไกลๆได้นะคะนั่งได้ไม่เมื่อยนะ มีไฟอยู่ด้านบนตรงกลางห้องโดยสารเปิดปิดได้ปกติ สวยๆกันเลยค่ะคันนี้ถือได้ว่าใหม่มากๆนะคะสำหรับรถปีนี้
ให้ดูเป็นในส่วนของตัวเบาะนะคะ ตัวเบาะเนี่ยจะมีสีเบจนะคะ นี่ ภายในนะคะกว้างขวางมาก ด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีดำนะคะทั้งคันเลย แล้วก็จะตัดด้วยตัวสีเบจด้านบน กุญแจที่ได้ไปนะคะ เป็นกุญแจ keyless นะคะ มาให้ดูกันที่ตัวน็อตเพิ่มเติม ตัวน็อตด้านข้างนะคะ ซูมให้ดูเลย ใหม่ๆกิ๊บๆนะคะ ไม่มีรอยขันรอยไขใดๆทั้งสิ้น เป็นน็อตแท้ๆเดิมๆมาจากโรงงานนะคะ การันตีได้เลยรถคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำตีลังกาแต่อย่างใดนะคะ ต่อกันที่ตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องเป็นแบบตัวเครื่อง Duo VVTi นะคะ ให้ดูห้องเครื่องกันแบบชัดๆเลยนะคะ ห้องเครื่องเนี่ยแห้งสนิทนะคะ ไม่มีรอยเยิ้มของน้ำมันแต่อย่างใดนะคะ มาดูกันที่น็อตนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวา น็อตแก้มขวานะ ปกติเลยนะคะ ไม่มีรอยขันรอยไขนะคะ เดิมๆแท้ๆมาจากโรงงานค่ะ ฝากระโปรงฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเลยนะ จุดเม็ดอาร์คยังคงอยู่เหมือนเดิม เครื่องหมายมอกนะคะ ยืนยันการันตีได้เลยว่ารถคันนี้ไม่เคยมีการถูกเปลี่ยนฝากระโปรงนะคะ ตัวฉนวนกันความร้อนยังคงอยู่เหมือนเดิมปกตินะคะ คานเดิมๆแท้ๆมาจากโรงงานเลยนะคะ ตรงนี้ จุดเม็ดอาร์ค จุด QC ยังคงอยู่เหมือนเดิม อันนี้มองจากในกล้องนะคะ สภาพห้องเครื่องเนี่ยทำความสะอาดมาแล้วอย่างใหม่เลยนะคะ หากลูกค้านะคะอยากดูรถสภาพจริง รถจริงลูกค้าสามารถ walk in เข้ามาได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ของเรานะคะ หรือถ้าลูกค้ามาไม่ถูกยังไงนะคะ ลูกค้าโทรเข้ามาที่เบอร์หนูเล็กได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 093 389 2888 นะคะ นัดวันนัดเวลามาได้เลยนะคะ หนูเล็กอยู่ที่นี่ตลอดเวลานะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะ ส่วนสุดท้ายนะคะ ส่วนสุดท้ายเป็นในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะคะ กว้างๆแน่นอนนะคะ ลูกค้าประทับใจได้เลยในส่วนของห้องเก็บภาระของห้องเก็บสัมภาระของเขานะคะ โตโยต้าเนี่ยเขา เอาใจนะคะ ลูกค้าสายครอบครัว เดินทางไกลนะคะ ต้องเก็บของเยอะๆ อันนี้เป็นในส่วนของล้ออะไหล่ เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบถ้วนนะคะ ทุกชิ้น นี่ ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ มีช่างนะคะที่เขาสปารถแล้วก็ทำความสะอาดรถเขาดูแลความสะอาดตรงนี้ให้อย่างครบถ้วนนะคะ เรื่องนี้ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลใจในส่วนของเรื่องความสะอาดเลย มาดูกันนะคะ ตัวท้ายฝากระโปรงท้ายของเรานะคะ ไม่เคยมีการถอดแน่นอนนะคะ แท้ๆเดิมๆมาจากโรงงานนะคะ อย่างที่เรียนแจ้งกันนะคะว่าการันตีได้เลยนะคะ ตัวรถของเราไม่เคยมีการพลิกคว่ำตีลังกาแต่อย่างใดนะคะ ตัวรถแท้ๆเดิมๆ
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการพาชมรถคันนี้นะคะ Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2015 นะคะ พอหอมปากหอมคอนะคะ เพราะว่าอยากให้ลูกค้าเข้ามาชมด้วยตนเองนะคะ ที่สำนักงานใหญ่ที่เพชรยนต์ของเรานะ ตั้งราคานะคะคันนี้อยู่ที่ 399,000 บาทสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไร พนักงานข้าราชการและวิสาหกิจนะคะ ค้าขายขายออนไลน์ขับ Uber ท่องเที่ยวการโรงแรม ทุกอาชีพนะคะ เรารองรับมีไฟแนนซ์รองรับหมดเลยนะคะ อย่างที่ย้ำกันมาตลอดนะคะ ที่สำคัญเลยลูกค้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูเล็กนะคะ ได้มาทำคลิปในการรีวิวรถต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาก่อน สวัสดีค่ะ